เครื่องต้มไข่อัตโนมัติจากHYUNDAIเลือกเมนูการต้มได้มากถึง 6 ฟังก์ชัน ไปลองใช้กัน แพ็คใส่กล่องมาอย่างดี แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วขออีกหนึ่งชุดก็จะมีเครื่องต้มไข่อัตโนมัติจากแบรนด์HYUNDAIถาดต้มไข่ถ้วยสแตนเลสฝาปิด และคู่มือวิธีการใช้งาน มาดูที่หน้าเครื่องก่อนเลยนะครับ มีปุ่มให้เลือกทั้งหมด 6 ฟังก์ชันนะ มี P1 ไข่ต้ม P2 ไข่ออนเซน P3 ไข่ทรายทอง P4 หม้อหุงช้า หรือว่าการตุ๋นนึ่งนั่นเอง P5 ไข่ตุ๋น P6 โยเกิร์ต กดเลือกฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นจอดิจิตอลนะ ต้องการต้มไข่ด้วยฟังก์ชันไหนกดเลือกได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มตั้งเวลานะ ตั้งเวลาได้สูงสุดอยู่ที่ 24 ชั่วโมง เดี๋ยวมาลองต้มไข่กันเลยนะครับ วางถาดต้มไข่ลงไป วางไข่ลงไป สามารถต้มไข่ได้พร้อมกันสูงสุด 5 ฟองเลยนะครับ แล้วเติมน้ำเข้าไป มีขีด max บอกอยู่นะครับ ปิดฝา ผมจะเลือกต้มไข่ไปที่ฟังก์ชัน P3 นะครับ ไข่ทรายทอง แตะที่ปุ่มฟังก์ชัน เลือกไปที่ P03 นะ และระหว่างนี้เราก็ปล่อยตัวเครื่องทำงานไปนะครับ เมื่อไข่สุกเนี่ยตัวเครื่องจะตัดการทำงานอัตโนมัติ แล้วก็จะมีเสียงเรียกเราด้วยนะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วตอนนี้จะเริ่มจับเวลาถอยหลังนะครับ ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 14 นาทีนะครับ ไข่สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวไข่ออกมาดูกัน ได้ไข่ไก่สุกแบบนี้นะครับ ลองผ่าดูทีละฟองเลย โหมด P3 ไข่ไก่สุกแบบนี้เลยนะครับ ดูน่าทานมาก ต้มไข่ได้ง่ายแล้วก็สะดวกแบบนี้เลย กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์